เทศกาลตรุษจีนปี ห้าห้า ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองประจำปีลอดโบสถ์ปิดทองลูกนิมิตลูกเอกวัดพิกุลจรัญสิบสามบางเชือกหนังตลิ่งชันกรุงเทพ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคม ห้าห้า นี้ ปิดทองร้อยพระพุทธบาทจำลองหลวงพ่ออูทองหลวงพ่อปานหลวงพ่อหวนหลวงพ่อชาญหลวงพ่อผิวตักบาตรพระประจำวันตักบาตรพระร้อยแปดทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีทุกคืนชมภาพยนตร์ดีๆดนตรีมันๆ ยี่สิบ มกราคมคืนลองไฟชมกระท่อมแบนแสดงสด ยี่สิบเอ็ด มกราคมสนุกสุดมันกับคอนเสิร์ตลำซิ่ง ยี่สิบสอง มกราคมพบคอนเสิร์ตเต็มวงสนุกกับศิลปินแช่มแช่มรำ
มีเวลาสักสองสามนาทีไหม ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร ขอฉันคุยด้วยสองสามคำ
ยี่สิบสาม มกราคมปิดท้ายด้วยศิลปินเบรกแตกสาวมาดเมกะแดน
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพยูนิเวอร์
อย่าพลาดยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคม ห้าห้า นี้เที่ยวงานปิดทองลูกนิมิตลูกเอกวัดพิกุลจรัญสิบสามบางเชือกหนังตลิ่งชันกรุงเทพมรสพชมฟรี